ที่นี่มันคือโรงพยาบาลครับ ของจริงนะครับ อันนี้เป็นจำลองนะครับ จอดรถให้ด้วยนะครับ จอดฟรีครับ ไม่โดนล็อกล้อนะครับ เอาจริงๆแล้วนะฮะก็ ผมก็สร้างด้วยมือของตัวผมเองครับผม ซึ่งข้างในเนี่ยยังไม่ตกแต่งอะไรเลยนะครับ ในเนี้ย ส่วนข้างบนก็จะเป็น ทุกโรงพยาบาลมันก็จะเป็นแบบนี้แหละนะฮะสำหรับทางขึ้นทางเข้าฉุกเฉินบ้างนะครับ นี่ครับโหสูงมากเลยครับผม ชั้นแต่ละชั้นเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรไม่มีแมวอะไรเลยครับผมมันโล่งๆครับ เนี่ยมีทางเนิน ทางขึ้นทางลงทางลงอยู่นู่นนะครับ โน่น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  อันนี้จะเป็นทางขึ้น อันนี้ลูกศรก็ทำได้ครับ ก็ มันไม่ได้ยากอะไรครับผม ก็ลานจอดรถก็เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ ก็ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา ก็แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีลานจอดรถนะครับ เดี๋ยวก่อน ทำไมตรงนู้น ยังไงวะ <laughs> แก้แป๊บ ต้องแก้อีกแล้ว แก้ไม่ยากครับ ก็ แป๊บหนึ่งครับ โอเคครับ เสร็จแล้วก็แก้ไขหน่อยไม่ได้แก้ไขนะครับผม ก็ ถามว่าตรงนู้นจะทำไหมก็ อยากนะแต่ไม่อยากทำนะครับผม เนี่ยก็ใหญ่ไหมก็ใหญ่ใหญ่นะครับ เอ้า โถ่เอ้ย เนี่ยหมดกี่ชั้นนับแป๊บหนึ่งนะครับ ต้องนับจาก ฝั่งนี้ตรงนี้ครับ ตรงนู้นเนี่ยมันได้เป็นชั้นบนเกี่ยวกับหญ้าอันนี้ไม่เกี่ยวนะ1 2 3 4 5 6 7 7 8 9ดูตามลูกศรนะครับ10แล้วก็11 12 13 14 15เดี๋ยว นับถูกป่ะน่าจะนับถูกนะ โอเคโอเกมมันก็แหลกหน่อยนะครับผม เนี่ยทางเนินทางลงนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ ถามว่าป้ายมีไหมก็ยังไม่มีนะครับ ก็อยากจะทำอยู่นะ แต่ว่า ไม่ว่างนะครับ เนี่ยก็ถนนนะครับ อันนี้ทางออก นู้นเป็นทางเข้านะ อันนี้ถนนใหญ่ อันนี้สร้างเองด้วยมือนะครับ เนี่ย ถนนเนี่ยสร้างด้วยมือนะครับ มือของผมล้วนๆนะครับ โรงพยาบาลนี้มันก็เป็นจำลองเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ใช้เป็นของจริงนะครับ แค่ สร้างไว้เล่นๆนะครับ ก็ถามว่ากวนทีนไหมก็ไม่นะครับ โอเคแค่นี้ครับผม